สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสเตียนะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันเสาร์ที่ 23 มีนาคม 2567 นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ไปตามเรื่องของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน คือต้องบอกว่าข่าวของเทรนต์นะฮะ มาเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆตอนที่ผมกับสมต่วยกำลังไลฟ์ใน Madrid Talk on Friday นะครับ วันนี้ผมรวบรวมข้อมูลทั้งหมดมาแล้วนะครับ ว่าเป็นจริงหรือเปล่าที่เราให้ความสนใจเทรนต์นะครับ แล้วก็มีข่าวของท่านเทพนะครับ ที่ต้องบอกว่าตอนนี้ท่านเทพคิดแล้วนะ ว่าแบบเอ้ยเดี๋ยว สโมสรน่าจะยื่นสัญญาเพิ่มให้อีก นะคิดเอง <laughs> นะเดี๋ยวเราไปตามกันนะครับ แล้วก็มี press conference ของประธานเป้นะครับ ก็ต้องบอกว่า นักข่าวมันเสี้ยมมากเลย <laughs> มันก็ไปถามนะครับ นักข่าวก็ถามว่า แบบ เอ๊ะคุณมีอะไรจะบอกไหมนะครับ ประธานเป้ก็บอกไม่มีอะไรนะอ่ะแต่มีอะไรมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปฟังกันนะครับ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับ แต่ก่อนอื่น กดไลค์กดแชร์กันก่อน อันนี้สำคัญมากๆนะครับ คนละ1ไลค์1แชร์เหมือนเดิมนะครับ ขอแค่ทะลุ100ไลค์ก็สุดยอดละนะ และสิ่งสำคัญก็ไปขอบคุณสปอนเซอร์กันก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่มีกลุ่มกิจกรรมและกลุ่มทัศนะไปที่ทีนติดบอลนะครับ คอบอลตัวจริงต้อง @teen99 กลุ่มนี้เข้าฟรี แต่ถ้าใครอยากพบกับกูรูลูกหนังทั่วทั้งประเทศนะครับ รวมไปถึงทัศนะลีกเล็กลีกใหญ่จัดหนักจัดเต็มก็ไปสมัครสมาชิกกันได้นะครับ สมัครแล้วรับไปเลยเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ฟรี หรือเลือกรับของลิขสิทธิ์อื่นๆได้นะครับ ส่วนโปรโมชั่นประจำเดือนนี้เป็นโปรเชียร์ลุ้นล้านทายผลลุ้นเสื้อตลอดทั้งเดือนมีนาคมนะครับ โดยต้องสมัครสมาชิกภายในเดือนนี้และรับสิทธิ์ลุ้นกว่า 1,450,000 บาทนะครับลุ้นต่อที่ 2 ทายผลสกอร์คู่เดือดประจำสัปดาห์นะครับลุ้นเสื้อพรีเมียร์ลีกลิขสิทธิ์แท้ฟรี และยังลุ้นตั๋วชมบอลไทยอีก 114 ใบนะครับ และสุดท้ายไปทายผลสกอร์กันมีทุกวันมีทุกคู่ทายถูกลุ้นรับเงินรางวัลไปใช้ฟรีๆนะครับ ทุกอย่างครบจบที่เดียวที่ @teen99 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับ โอเค มาไปเริ่มเข้าข่าวกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำคัญมากๆนะแฟนๆชุดขาวนะครับอ่ะก่อนไปเข้าข่าวผมขอเริ่มกันที่ตรงนี้ก่อน ไม่รู้ว่าผมรายงานแล้วก็ลงคลิปไปเนี่ย มันจะทันหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาจะเริ่มแข่งตอน 6 โมงนะครับผม เป็นแมตช์ที่มีชื่อว่ากาลาซอนคลาสสิกแมตช์นะครับ ระหว่างตำนานเรอัลมาดริดกับตำนาน FC ปอร์โตนะครับที่จะแข่งในสนามซานติอาโกเบเนเบลนะครับ คือ ยังไงนะฮะแมตช์นี้สร้างมาเพื่อเป็นการกุศลของมูลนิธิของเรอัลมาดริดนี่แหละนะครับเพื่อจะไปใช้ในการวิจัยเพื่อรักษาโรค เขาบอกว่าโรคเกี่ยวกับเส้นประสาทนะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับแบบเหมือนคลินิกฟุตบอลด้วยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่า ตำนานที่มาในแมตช์เนี่ยโอ้โหหลายคนมากๆนะครับยกตัวอย่างหน่อยนะครับฝั่งบนเนี่ยของเรานะครับฝั่งล่างเนี่ยของปอร์โต้นะ ก็อย่างที่เห็นนะครับก็มีกาซิยาสนะครับผมมีซีดานนะครับมีคาเลนเซดอฟนะครับมานะฮะส่วนคนอื่นๆนะที่ เอาเด่นๆเลยนะฝั่งเราก่อนนะครับมีโรเบโตคาร์ลอสก็เล่นนะครับผมมีบูตาเกนโยราอุลกอนซาเลสนะครับผมมีอาเบโลอาเบลัวพวกนี้เล่นหมดนะฮะ ส่วนฝั่งของทางตำนาน FC ปอร์โตเนาะอย่างที่เห็นในภาพนะครับบิกเตอร์วายานะครับผมแล้วก็มี โชเซ่โบซิงวานะครับผมแล้วก็จะมีริคาโดควาเรสมานะคนอื่นๆนะครับโหก็จะมี ทางบรูโน่อเวสนะครับผมมีริคาโดคอสตานะฮะพวกนี้นะดังๆทั้งนั้นนะครับ ก็อย่างที่บอกแมตช์นี้ก็ไม่ได้จริงจังมากนะคือเขาสร้างมาเพื่อที่จะช่วยในมูลนิธิของเรอัลมาดริดนะครับเอาจริงนะบางคนก็แบบ เอาอย่างคาซิยาสเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าแบบครึ่งแรกนะฮะเขาบอกว่าเดี๋ยวเล่นให้มาดริด ครึ่งหลังเดี๋ยวไปเล่นให้กับทางปอร์โต้ เขารายงานกันแบบนี้ละ <laughs> นะครับแมตช์ไม่ซีเรียสอะไรมากนะครับส่วนมากก็เก็บเงินเพื่อไปช่วยในมูลนิธิซะมากกว่านะครับ6 โมงตรงนะผมว่าผมไม่น่าจะลงทัน <laughs> นะครับ ไปเริ่มกันที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกันหน่อยนะครับมาได้ไงนะคือผมต้องบอกแบบนี้เมื่อวานเนี่ยที่ผม กำลังไลฟ์นะครับมาดริด Talk on Friday นะฮะอยู่ในช่วงประมาณ6 โมงเกือบทุ่มแล้วนะครับผมข่าวนี้ก็มานะครับในแชทนะฮะเขาก็บอกนะครับว่าแบบเอ้ยพี่ตอนนี้เทรนต์มีอัปเดตนะของโรมาโน่นะครับแต่ผมไปขุดมาแล้วนะครับ มันต้องไปที่คนเริ่มแรกที่รายงานก็คือมาเตโอโมเรโตนะครับเขาออกมารายงานกันก่อนนะฮะของรีเลโบนี่แหละนะครับ โมเรโตบอกว่า ภายในปี 2025 นะครับเรอัลมาดริดเชื่อว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมในการเซ็นสัญญา กับนักเตะอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาตัวเก่งของลิเวอร์พูลนะครับเพื่อเข้ามาทดแทนที่ของดานี่กาบาคาวในระยะยาวนะครับโดยปัจจุบันเทรนต์อายุ 25 ปีและมีโปรไฟล์ที่ยอดเยี่ยมได้แก่แชมป์ UCL และก็แชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยนะครับและความอเนกประสงค์ของเขาจะมีประสิทธิภาพมากกับเรอัลมาดริดนะครับ อันนี้เป็นของมาเตโอโมเรโตนะครับที่คนแรกๆที่รายงานนะครับตอนนี้หลายคนแล้วนะฮะไปดูกันต่อของโรมาโน่นะครับที่น้องเมื่อวานเนาะเอามา บอกในแชทนะครับผมที่กำลังไลฟ์อยู่นะครับ โรมาโน่บอกว่าเรอัลมาดริดนะครับกำลังติดตามสถานการณ์ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่ลิเวอร์พูลนะครับ โดยสัญญาของเทรนต์เนี่ยจะสิ้นสุดลงนะฮะในเดือนมิถุนายน 2025 นะครับในตอนนี้ยังไม่มีการเจรจาใดๆเกิดขึ้นโดยลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้แสดงความต้องการที่จะขายเทรนต์นะครับผมตอนนี้นะครับผมแต่ต้องบอกว่ายังไม่มีความคิดเห็นจากมุมมองของนักเตะแต่ล่าสุด ผมไปเห็นมาละนะฮะบทสัมภาษณ์ของเทรนต์นะครับเทรนต์บอกว่ามาดริดอ่ะถ้าจะซื้อผมได้นะซื้อได้แค่ในเกมเท่านั้น Scouser จริงๆนะก็บางคนอาจจะหัวร้อนแต่ผมว่าเฉยๆนะส่วนตัวผมนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเทรนต์มันเป็น Scouser นะครับมันเป็นเด็กปั้นของลิเวอร์พูลมาตั้งแต่หูเล็กๆแล้วเขาบอกว่าตั้งแต่กี่ขวบ6 ขวบหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ นั่นแหละ ผมก็เข้าใจได้นะฮะความเป็น Scouser นะครับผมก็ ไม่แน่อันนี้บอกได้เลยนะครับไม่แน่เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าผมว่าเราก็ต้องเอาจริงนะปีนี้เราลงตลาดแบ็กซ้ายใช่ไหมปีหน้าแบ็กขวาไม่แน่นะเว้ย ดานี่กับบาคาวเริ่มโรยราแล้ว นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นเทรนด์หรือว่าเป็นคนอื่นหรือเปล่านะ โอเคแล้วก็ไปดูกันที่สถานการณ์นะครับของทางท่านเทพลูคัส บาสเกซกันหน่อยนะครับที่มีความเชื่อ ต้องบอกว่าเทพมีความเชื่อในตัวเองนะครับว่าสโมสรจะยื่นสัญญาให้นะครับเป็นการรายงานของ Diario AS นะครับสื่อสเปนนี่แหละเขาบอกว่านะครับลูคัส บาสเกซมั่นใจว่าเขาจะได้ต่อสัญญากับเรอัลมาดริดนะครับหลังจบฤดูกาลนี้โดยปัจจุบันบาสเกซมีสัญญากับทีมจนถึงมิถุนายน 2024 นะครับหรือหลังจบซีซั่นนี้เขาก็จะกลายเป็นฟรีเอเย่นนะแต่เขามีความเชื่อนะฮะว่าด้วยความรักนะและก็ความทุ่มเทของผมตลอดมาหลายปีเนี่ยเรอัลมาดริดจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับผมแน่นอนหลังจากจบฤดูกาล <laughs> นะฮะอันนี้ความเชื่อของท่านเทพนะ อีกหนึ่งทางนะครับก็คือทีมชาติสเปนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเมื่อก่อนท่านเทพก็เคยติดทีมชาติสเปนเนาะก็ยังมีความเชื่อเหมือนกัน อุ้ยท่านเทพนี่ เจ๋งมาก <laughs> แม่งเชื่อหมดเลยนะครับเชื่อว่าลุยส์เดลาฟูเอนเต้นะครับเฮดโค้ชของทีมชาตินี่แหละจะเรียกเขาติดทีมชาติในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะเริ่มแข่งบอลยูโร 2024 ที่เยอรมนีนะครับ <laughs> เอา ท่านเทพเชื่อเราก็เชื่อว่ะนะคือโอ้โหพูดแบบนี้เหมือนประมาณว่าแบบเราด้อยค่าท่านเทพเนาะคือแบบโอ้โหท่านเทพ มีแต่ความเชื่อไม่เห็นเก่งอะไรประมาณนี้แต่ผมคิดว่านะ มัน เอาจริงลูคัส บาสเกซมันก็มีความเก่งในมุมของเขาอะ บาสเกตอะแต่เราอะมักจะแบบอันหนึ่งล้อท่านเทพเนี่ยล้อบางทีแม่งเทพจริงก็มีนะครับแบบเล่นเป็นแบบโหเป็นเหมือนวิงแบ็กอะไรประมาณเนี้ยนะครับหลายๆเกมที่เราก็เห็นแล้ว นะฮะผมเลยคิดว่านะ อ่ะ สโมสรผมเรื่องสโมสรก่อนผมคิดว่าน่าจะยื่นสัญญาให้1ปี ส่วนตัวผมนะผมคิดแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรายังไม่ลงตลาดแบ็คขวานะครับเมื่อไม่ลงตลาดแบ็คขวาโอ้โหการมีนักเตะคนเดิมก็ ไม่ใช่เรื่องแปลก ถึงยังไม่ได้อัปเกรดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยไปลุยตลาดหน้าไงนะครับก็ให้อยู่กับดานี่กับบาคาวเหมือนเดิมนะฮะแบ็คขวาคู่นี้แหละ นะส่วนเรื่องทีมชาติอันนี้ก็อยู่ที่ โค้ชของทางทีมชาติแล้วนะครับว่าเขาจะเลือกไปหรือเปล่านะครับแบ็คขวาตอนนี้ของทีมชาติมีใครนะ ผมไม่รู้เลยอะแบ็คขวาทีมชาติสเปนนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันว่าสโมสรของเราจะยื่นสัญญาให้ท่านเทพหรือเปล่านะครับและปิดท้ายด้วยบทสัมภาษณ์ Press Conference นะครับของ <laughs> แม่งเห็นหน้ายิ้มเลย ประธานเป้นะครับผมก็ตอนนี้อยู่แคมป์ทีมชาติแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวประมาณช่วงตี 3คืนนี้ ทีมชาติฝรั่งเศสจะ เจอกับเยอรมันนะครับเป็นกระชับมิตรนะไม่ใช่บอลยูโรนะครับกระชับมิตรกันก่อนนะครับก็คนที่ขึ้นมา press conference ก็เป็นประธานเป้นั่นแหละนะเขาก็อันนี้จริงพูดหลายเรื่องนะฮะแต่ผมเอาเจาะเรื่องนี้ดีกว่านะเรื่องที่ว่านักข่าวถามว่าเอ็มบัปเป้คุณมีอะไรจะประกาศหรือเปล่า เอ็มบัปเป้บอกว่า ผมไม่มีอะไรจะประกาศหรอก ผมพูดอยู่เสมอว่าถ้าผมมีเรื่องที่จะบอกเดี๋ยวผมจะบอกเอง จนกว่าจะถึงวันนั้นน่ะเอาจริงตอนนี้ไม่มีอะไรบอกเลยเข้าใจไหม นะฮะ แต่ผมบอกอย่างหนึ่งนะว่าผมอยากไปเล่นโอลิมปิกนะแต่ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมการตัดสินใจครั้งสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่ของผมอีกอย่างคือ ผมรู้ว่าอนาคตของผมจะได้รับการแก้ไขก่อนบอลยูโรจะเริ่มอ้าว ทิ้งท้ายแบบนี้ อนาคตของผมจะได้เริ่มจะได้แก้ไขก่อนบอลยูโรจะเริ่ม อนาคตกับมาดริดแน่ๆอันในความคิดผม <laughs> ในความคิดผมบอกไว้ก่อนนะครับคือต้องบอกแบบนี้ก่อนหน้านี้มีข่าวนะครับว่ามาดริดนะครับ บอกเอ็มบัปเป้ว่าไม่ต้องการให้ไปเล่นโอลิมปิก คือต้องการให้เอ็มบัปเป้แค่เล่นยูโรก็จบนะฮะเพราะว่าอะไรโอลิมปิกแม่งเล่นในช่วงประมาณกรกฎาแล้วกรกฎาเราต้องไป pre-season ถ้าเอ็มบัปเป้ไปเล่นก็ไม่ได้ไป pre-season กับเรานะอันกรณีถ้าเขามาจริงเลยนะแต่ตอนนี้ก็90บวกบวกบวกอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับ คือเราอะบอกประธานเป้ไปแล้วนะแต่เอ็มบัปเป้เองอยากจะไปนะครับครั้งหนึ่งแบบอยากเป็นแชมป์โอลิมปิกอะไรประมาณนั้นอะนะฮะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าจะตกลงกันได้หรือเปล่านะครับนักเตะอยากไปเล่นนะครับแต่สโมสร อยากให้ไปแบบไปช่วยไอ้ดูช่วง pre-season ไปเล่น pre-season ซะมากกว่า นะครับมันก็คนละทางอะเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ แล้วก็ไปแถมข่าวกันนิดนึงนะครับเป็นการอัปเดตล่าสุดนะครับของทางฟาบริซิโอโรมาโน่นะฮะเกี่ยวกับสถานการณ์ของลูนินนะครับ อันที่จริงโรมาโน่ โพสต์ข่าวลูนินเนี่ย ประมาณ2วันที่แล้วนะครับผมอันนี้เป็นการ repost เหมือนเป็นการย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าแน่นอนที่สุดนะครับคือโรมาโน่บอกว่าคณะกรรมการของเรอัลมาดริดอันเชลติและทีมงานนะครับต่างเชื่อว่าอันเดรลูนินมีศักยภาพมากนะฮะที่จะเป็นตัวหลักให้กับทีมซึ่งเขาคงพัฒนาได้อีกนะฮะอีกไม่กี่ปีข้างหน้าหมายถึงว่าพัฒนาได้อีกไกลเลยนะครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าเรอัลมาดริดได้เตรียมข้อเสนอนะครับผมในสัญญาฉบับใหม่และยืนกรานอยู่ตลอดที่จะต่อสัญญากับเขานะครับโดยก่อนหน้านี้ก็เปิดเผยก่อนหน้านี้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกยื่นสัญญาแน่นอนนะครับก็ยังเป็นคำถามนะฮะว่าจะยื่นสัญญากี่ปีส่วนตัวผมเชื่อว่า ไม่ต่ำกว่า4ปีอาจจะ4หรือ5ปีนะครับตอนนี้ลูนิน25ใช่ไหม25ถ้ายื่น5ปี ก็โอ้โหไปถึง30ก็ได้อยู่นะเดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าสโมสรของเราจะยื่นให้กี่ปีนะผมว่าไม่ต่ำกว่า 4-5 ปีนั่นแหละ นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็สุดสัปดาห์นี้ไม่มีไลฟ์สดนะก็อย่างที่บอกนะครับเป็นบอลทีมชาตินะครับแต่ก็มีอัปเดตข่าวให้ทุกวันนะครับ ก่อนจากไปขอฝากสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่มีกลุ่มกิจกรรมและกลุ่มทัศนะไปที่ทีมติดบอลนะครับขอบอลตัวจริงต้อง @teen99 กลุ่มนี้เข้าฟรีนะครับแต่ถ้าใครอยากพบกับกูรูลูกหนังทั่วทั้งประเทศนะครับรวมไปถึงทัศนะลีกเล็กลีกใหญ่จัดหนักจัดเต็มก็ไปสมัครสมาชิกกันได้นะครับสมัครแล้วรับไปเลยเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ฟรีหรือเลือกรับของลิขสิทธิ์อื่นๆได้นะครับส่วนโปรโมชั่นประจำเดือนนี้เป็นโปรเชียร์ลุ้นล้านทายผลลุ้นเสื้อตลอดทั้งเดือนมีนาคมนะครับโดยต้องสมัครสมาชิกภายในเดือนนี้และรับสิทธิ์ลุ้นกว่า 1,450,000 บาทนะครับลุ้นต่อที่2ทายผลสกอร์คู่เดือดประจำสัปดาห์นะครับก็รับเสื้อฟุตบอลพรีเมียร์ลีกลิขสิทธิ์แท้ฟรีและยังลุ้นตั๋วชมบอลไทยอีก114ใบนะครับและไปทายผลสกอร์กันมีทุกวันมีทุกคู่ทายถูกลุ้นรับเงินรางวัลไปใช้ฟรีๆนะครับทุกอย่างครบจบที่เดียวที่ @teen99 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับและเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาอัปเดตข่าวกันเหมือนเดิมนะครับอย่างที่บอกไม่มีไลฟ์สดนะครับผมในสุดสัปดาห์นี้นะก็นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อันนี้สำคัญมากๆนะครับแฟนๆชุดขาวนะคนละ1ไลค์นะครับทะลุ100ไลค์ก็ขอบคุณสุดยอดมากๆครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาสเตียขอตัวลาไปก่อนและเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ